กลับมาพูดคุยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ เมื่อช่วงสักครู่น้องมิ้นเรามีตัวช่วยไปแล้วหนึ่งตัวคือหมอนเรียกว่าโอ้โหสุดๆจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม ต้องซื้อต้องซื้ออืม
แต่มันยังไม่หมด เอ
ยังไง
อไอเรื่องแบบว่าริ้วรอยจากการนอนมันมีตัวช่วยอีกนะคะวันนี้เราจะเชิญวิทยากรคนพิเศษมานั่งอยู่กับเราค่ะ
ค่ะ อืม
คุณจิตรานุช ลีวัชรารุ่งเจริญค่ะสวัสดีค
สวัสดีค่ะพี่ชิงชิ
สวัสดีค่
่ะ
ง
ะ สวัสดีค่ะ
น้องชิงนี่มันคุยกันไปเรื่องแบบนอนนอนแล้วหน้ายับ
ค่ะ
เครียด
ค่ะ
เมื่อกี้เรามีหมงมีหมอนอะไรไปแล้ว
นะเครียดนะ
คราวนี้ในในเรื่องของน้องชิงชิงมีอะไรมาแนะนำเรา
ค่ะ
เออ
อ่า
บ้าง
บางคนซื้อเพิ่งหมอนเพิ่งออกเนาะไม่ทันไม่ทันแล้ว
ยับละ
ลอยลอยมาแล้ว
ซื้อไปแล้ว
เออ
ก็เลยมีอุปกรณ์ตัวช่วยค่ะ ชื่อว่า
ค่ะ
Face Contour Applicator ค่ะ
โอ้
อืมตัวนี้ใช่
ตัวนั้นเลย
ตัวข้างหน้านี้ใช่ค่ะ
ไหม อืม ตัวนี้เลยคุณผู้ชมคะ
กล่องสวยมากหรูหรา
ดูไฮโซมาก
ขออนุญาตดูข้างใน
ค่ะ อ่าเขาจะเป็นลักษณะเป็นแท่งที่จับพอดีมือ
อ๋อ ค่ะ
อ่าแบบนี้
ค่ะ
เล็กๆนิดเดียว
อืม
อันนี้เรียกว่าเป็นสมบัติตกถึงลูกหลานได้ด้วย
แท่งนี้เอาไว้ทำอะไร
มัน
เดี๋ยว
<laughs> เพราะว่าเขาเป็นสแตนเลสสตีลเกรดดีที่สุด คือเกรดที่ใช้คุณหมอทางการแพทย์เนี่ยใช้ในการผ่าตัดเลยนะ
อืม
อู้
เกรดเดียวกันเลยตัว
เออ
ค่ะ
นี้
อ๋อค่ะ
น้ำหนักเขาจะเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างพอดีเหมาะคุณหมอลองจับดู คือเขามีน้ำ
เออ มันก็ไม่ได้หนัก
ไม่ได้หนักมากใช่
หนักอยู่ในตัว
คือมีน้ำหนักแต่ไม่ไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้เบ
ไหม อืม
ค่ะ
า
น้ำหนักนี้ช่วยยังไง เขาช่วยให้ทำให้เวลาเราเกลี่ยวนที่ใบหน้าไม่ต้องใช้แรงเลยเพราะว่า
อ๋
อืม
มีแรงจากตัวเขาอยู่แล้ว
อ อื
ค่ะ
ม ค่ะ น้องจริงๆอันนี้คือเครื่องเกลี่ยวนถูกไหม
อืม
เขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเกลี่ยวน
งั้นต้องถามว่าทำไมใช้มือฉันมันไม่ดีตรงไหน
ใช่
อ่า
คือทำไม
เนื่องจากว่าตัวนี้เขามีลักษณะเป็นน้ำหนึ่งเลย น้ำหนักเขาเหมาะสม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าหัวเขาเรียบอะค่ะ
อ๋
อ่าคือ
คือไม่ไม่มีไม่มีตะปุ่มตะป่ำไม่ขรุขระ
อ เออไม่ขรุขระ
ใช่ค่ะทำให้เวลาเกลี่ยวนแล้วเนี่ยไม่ไปเพิ่มริ้วรอยใช
อื
อ๋อเลยมัน่เป็นอย่าง
ค่ะ
มค่ะ
นี้
อืม
ทำไมเราต้องเกลี่ยวนนะ
อ่าเพราะว่าที่ตะกี้บอกจากการกดทับริ้วรอยขึ้นมาเป็นเส้นเลยนึกถึงสันทรายค่ะที่มันไม่เรียบอ่าทำยังไงให้มันเรียบก็ต้องหาตัวช่วยในการไป
ค่ะ ค่ะ
ฉาบตัวฉาบ
เกลี่ย
ค่ะ
ไปเกลี่ยให้ทรายอะเท่ากันเหมือนไขมัน
อ
ค่ะ
นะคะช่วยไปืการเกลี่ยไขมันให้เท่ากันนิ้ว
ม
อืม
มือเรายังช่วยไม่เหมาะสมต้องเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักที่เหมาะสมได้
อืม อืม
อืม
รับการออกแบบมาอย่างดีทำให้เกลี่ยไขมันที่เขาเรียกแยกแยกทางกันอยู่อะให้กลับมาสมานให้มันเรียบ
เออ
ค่ะ
เสมอกันได้
คือเวลาเราหน้าเราหน้าเรานอนอย่างนี้ใช่ไหมพอ
นอนนอน
ค่ะ
มันหน้าเป็นรอยปุ๊บคือผิวไอ้ไขมันมันเป็นก้อนอยู่สอง
ยูยี่ไปแล้ว
ใช
ก้อน่
ค่ะมันมันเกิดการแยกทางกัน
ถูกไหม
เครียด
ค่ะ
เออเอาอันนี้ไปเกลี่ยซะ
ใช
ให้มันเรียบ่
ค่ะแล้วก็
เออ
อืม
เขาจะมีเทคนิคในการเกลี่ยด้วย
อืม
เช้ากับเย็นจะใช้ไม่เหมือนกัน
เอาเหรอคะ
อ่าตอนเช้าเนื่องจากว่าเพิ่งตื่นนอนมาไขมันกระจุกตัวเยอะ
เออ ค่ะ
หน้าหน้าเป็นรอยแล้ว
ค่อนข้างมาก
ทับมาทั้ง
ก็เลย
หน้าแบบ
คืน
ใช่ค่ะแนะนำให้จุ่มน้ำน้ำอุ่นค่ะจุ่ม
ค่ะ
อ๋อ
เฉพาะตรงหัวนะจุ่มเข้าไป
ด้านไหนจุ่มอ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็เช็ดให้ซับซับให้แห้งแล้วค่อยเกลี่ยวน
ค่ะ อ๋อ
ส่วนตอนเย็นกำลังจะพักผ่อนกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆต้องการการผ่อนคลายก็คือให้ใช้อุณหภูมิปกติหรือเย็นๆนี่แหละจับดูเขาจะเย็นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นสแตนเลส
เหนื่อยๆอืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ช่วยในการผ่อนคลายผิวได้ด้วย
โอ้ได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะแล้วก็คือวิธีการใช้ก็คือแนะนำให้ใช้กับครีมบำรุงผิวที่
เออค่ะ
อืม
เรียกว่ามีเนื้อค่อนข้างข้นหน่อยเนื่องจากเขาต้องใช้เวลาในการเกลี่ยวน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเนื้อเนื้อเบาๆ
อืม
ยังไม่ทันเกลี่ยเลย เขาก็ซึมเข้าไปในผิวแล้วจะทำให้ฝืดผิว
ค่ะ
แล้วก็ริ้วรอยอาจจะเพิ่มขึ้นแทนได
อ๋
้
อืม
ค่ะ
อ
ผลิตภัณฑ์หรือว่าเนื้อครีมของ Giffarine ที่มีเนื้อที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
เข้มข้นอืม
เหมาะสม
ค่ะ
วันนี้น้องซิงก็เอามาแนะนำ
ใช่ค่ะ ก็คือตัวแรกที่แนะนำเลยตัวออกใหม่ของเราเลยเป็น
ค่ะ ค่ะ
Astaxanthin Age Defying Cream ตัว
โอ
อื้ มตัวนี้เลยค่ะ
นี้ ค่ะก็วิธีการใช้ก็อาจจะใช้ด้านด้านปลายอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเหมือนเอาไว้เหมือนช้อนตักได้
อ๋อตักครีม
ตักออก
อ๋อ
ขึ้นมา
มาทำให้รักษาครีมในกระปุกไม่ให้ปนเปื้อนได้ด้วย
อืม
อืม
ตักออกมาในปริมาณหนึ่งแล้วก็ไว้ที่มือ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ใช้ตัวนี้แตะแล้วก็แตะไปที่ถ้าสมมติทาใต้ตาก็แตะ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 อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ตัวนี้วนวนในทิศทางที่ออก
ค่ะ เบาๆนะอืม
คือไม่ต้องไปกดเลยถูกไหม
ด้านข้าง ใช่ค่ะ
ค่อยๆวนค่อยๆวน
ไม่ต้องวนกลับนะคะ
เบาๆใช่ไหมคะพี่จริง
วนวนวนออกอย่างเดียวบางคน
ว่า
ให้วนออกข
กลัว
เนี่ย
อ่ะ
้าง
พอพอมันออกปุ๊บลากมันกลับอีกไม่ใช่ ก็ออกออกเสร็จแล้วก็สุดแล้วก็หยุดแล้วก็กลับมาวนต่อทำสักพักจนรู้สึกว่าครีมเนี้ยซึมลงผิวแล้ว
อ๋อไม่ได้นะอ่า อ๋อ
ๆ อ๋
ค่ะแล้วก็ทำทั้ง
ประมาณอืม
อ
สองด้านไม่ต้องไปทดลองกับมันนะ
ค่ะ
ว่าอยากได้ด้านใดด้านหนึ่งเอาให้
ค่ะ อ่า
อ๋อเป็นอย่างนั้น
หน้าเรียบเสมอทั้งสองข้าง แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
บริเวณมุมปากเขาจะมีเทคนิคให้ป่องแก้ม
อืม
ป่องแก้มจนเส้นข้างๆปากเนี่ยหายไป
อืม
แล้วก็ใช้วิธีการวนหมุนออก
ค่ะ
เช่นเดียวกันทั้งสองข้างหมุนออก
หมุนออก
อ
ค่ะแล้วก็ริ้วรอยตรงมุมปาก
ื ม
ก็ใช้หมุนออกเช่นเดียวกัน แ
อืม
อื
ล้วสำหรับใครมีเหนียงเหนียงที่คอ
ม
วิธีการเช็คเหนียง
ห้อย
โอเค
ง่ายๆ ก้มๆค่ะ แล้วก็จับดูอ่ามีอยู่นิดนึง
อาโก้ นั่นไง นั่นไง
เออ ทุกคนมีนะ
ค่ะใช่ อันนี้เป็นแต่ก่อนคนจีนสมัยก่อนเขาจะบอกว่ามีแล้วมีบุญเนาะ แต่สมัยใหม่ไม่ไม่น่า
เออ
บุญฉันไม่ต้อง
จะดี
มีแล้วไม่มี
เยอะมากก็ได้ฉันว่า
อ่า
เออ
ก็คืออย่าอย่ามีเลยให้คอดูกระชับ
เออ
ดูกระชับดีกว่า
ดีกว่าวิธีการก็เช่นเดียวกันให้เกลี่ยจากจุดตรงกลาง ออกด้านข้าง อีกจุดหนึ่งก็ออกด้านข้าง เช่นเดียวกัน
หุยน่าสนใจนะ
ง่ายๆอย่างนี้ทำทุกวัน
ต้องตื่นแต่กี่โมงเนี่ยน้องจริง
เออ
ใช้เวลาไม่กี่นาที เพราะว่าเพื่อเพื่อผิวสวยไง
อ๋อ
ค่ะ
ก็ต้องใช้เวลานิดนึงคุณผู้หญิง
แต่ แต่ละจุดเราก็เพิ่มครีมหรือมอยเจอไรเซอร์ลงไป
แล้วแต่เลย
ใช่ให้รู้สึกว่าเกลี่ยได้
ได้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ลื่นสบายผิว
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
พี่ชิงสงสัยอย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆแล้วเหมาะกับคนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ อ่าจริง
สาวๆของเราใช้ได้ไหม
จริงๆเริ่มใช้ได้เลยใช่ค่ะตั้งแต่
โอ้ อืม
คือคุณน้องมิ้นลองยิ้มยิ้มก็ยังมีร่องนะอ่ามีร่องบ้าง
เห็นเห็นเห็นนะแสดงสีหน้าเยอะ
ใช่ค่ะมันก็มีร่องหรือเวลาชอบฟิตเนสไหมวิ่งวิ่งวิ่งไขมันก็กระจุกตัวลงตาม
ค่ะ อืม กระเพื่อมกระเพื่อม
อื
แรงแรงโน้มถ่วงของโลกก็ต้องช่วย
อืม
ม
มันนิดนึงเพราะเราเจอแรงโน้มถ่วงทุกๆวัน
ค่ะ
โอ้โห
ทุกๆวันถ้าไม่มีตัวช่วยมันมันก็จะดึงลงเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่ากัน
อืม
ค่ะ
ว่ากันจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใช้
ค่ะ
Face Contour Applicator เนี่ย
อืม
ค่ะ
สามารถพูดอย่างนี้ได้ไหมคะว่ามีประสิทธิภาพในการช่วย
ค่ะ
ดูแลใบหน้าได้ดีกว่าการใช้มือ
อ่าถูกต้องเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าได้รับการออกแบบมาอย่างดี น้ำหนักที่เหมาะสมใช้วัตถุดิบในเกรดที่ดีมากๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสมบัติตกถึงลูกหลานได้ด้วยเพราะว่า
คือมันไม่เป็นสนิมไง
คือมันอืม
ใช
เพราะว่ามันเป็นส่แตนเล
ค่ะ
ไม่มีทางพัง
สสามหนึ่งหกถูก
ค่ะแล้วก็
ไง
ไหม
ทำความสะอาดง่ายมาก เพียงแค่ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำเช็ด
ค่ะ
หรือจริงๆจะไปล้างก็ได้
อืม
ไม่มีปัญหาเลยใช่
ไม่มีปัญหาอ๋อ
โดนน้ำได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ คราวนี้เนี่ยต้องนอกเหนือจากอุปกรณ์ตัวที่ช่วยดูแลเรื่องของริ้วรอย
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำให้ครีมเนี่ยซึมลงไปว่าง่ายแหละ
อืม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าแล้วอยากให้น้องซิงเล่าให้ฟังเรื่อง
ค่ะ อ่าแนะนำครีมที่อ่า
มอยเจอไรเซอร์แต่ละตัวที่ควรจะมาคู่
ใช้คู่กับตัว
ใส่
กัน
นี้
คู่กันเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวแรก astaxanthin ยังเล่าไม่หมด อ่า มาเล่าต่อดีกว่า
ค่ะ
astaxanthin ตัวนี้เป็นสาร เขาเรียกว่าสารสกัดจากสาหร่ายตัวหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ซึ่งชื่อว่าสาหร่าย
ค่ะ
Haematococcus pluvialis เขาเป็นสาหร่ายที่มีสีน้ำตาล
อืม
น้ำตาลธรรมดานะ แต่บาง
ค่ะ
ค่ะ
คนเรียกว่าสาหร่ายสาหร่ายแดง เพราะว่าอะไร เพราะว่าสาหร่ายชนิดนี้เมื่ออยู่ในสภาวะที่ไม่เหมาะสม เช่นคุณมดอยู่ในสภาวะที่ร้อนมากๆ เหมือนกำลังจะตายอะค่ะอย่างเงี้ยเขาก็จะสร้างเกราะตัวหนึ่งมาปกป้องผิว
อืม อืม
ซึ่งเกราะตัวนี้จะมีสีแดง
ค่ะ
อ๋
อื
ทำให้เวลาคน
ม
อ
มองไปเห็นก็เป็นสีแดงระเรื่อก็เลยเรียกว่าสาหร่ายสีแดง
สไลด์สีแดง
อืม
เท่านั้นยังไม่พอมันใกล้จะตายแล้ว
อ๋อ
สร้างเกราะปกป้อง
โอ้
นักวิทยาศาสตร์เราค่ะ ไปแซะมันออกมาจากโขดหิน เอาออกมาแล้วก็มาวิเคราะห์ดูว่าสารสีแดงนี้มีอะไร
อืม
สารสีแดงนี้วิเคราะห์ออกมาแล้วชื่อว่า astaxanthin ซึ่ง
อ๋อ
อืม
เอามาทดลองแล้วพบว่า astaxanthin เนี่ยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว
อืม
ค่ะ
ช่วยให้ริ้วรอยต่างๆ ทั้งลึกและตื้นเนี่ยจางลงได้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดด่างดำที่เกิดจากอายุที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
บางคนอายุมากขึ้นแล้วเริ่มมีจุดๆ
อืม มันจะมา
เออ
เป็นกระ
เองเออ
เริ่มขึ้นเรื่อย
อ่าตัวนี้ก็จางลงได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในเรื่องผิวอ่อนเยาว์เลยทีเดียว
อืม เอ
ๆโอ้โ
ค่ะ
อค่ะแล้วถ้าเกิดเอามาใช้รวมกับอี Face Contour นี้นะ
หเต็มที่เลย ยิ่ง แบบ
ยิ่งเห็นผลได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวนี้สารสำคัญก็มีประสิทธิภาพและตัวนี้ยังช่วยเกลี่ยไขมันทำให้ริ้วรอยลดลงได้
เออ ค่ะ
โอ้โห
อีก
เออ เรียกว่าเจ๋งมาก
ยังไม่หมดเลยค่ะ
ค่ะ
สามารถจริงๆสามารถเพิ่มคอลลาเจน
ตอบ
powder ตัวนี้อีกตัวได้
เออกำลังจะถามเลย
อ๋อ
ด้วย
ค่ะ อันนี้คืออะไร
อ่าตัวนี้เป็นคอลลาเจนสกัดจากปลาค่ะ แต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นคอลลาเจนผงชนิดพิเศษที่เรียกว่าใส่ลงไปในครีมเนี่ยสามารถละลายรวม
อืม
โอ
กันเป็นเนื้อเดียว้ได้ คือไม่ไม่เป็นเม็ดๆเหมือนเม็ดทรายค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาสามารถใส่ลงไปอ่าปริมาณที่ใส่สักหนึ่งในสี่ของครีมที่ทา
อ่า คือเนื้อละเอียด
อืม
ใช่ตักครีมมาก้อนหนึ่งก็ลองเหยาะเหยาะดูเป็น
มากอืม
หนึ่งในสี่เนาะ
ผงเอาสักหนึ่งในสี่แล้วก็ค่อยผสมวนให้เป็นเนื้อ
จ้ะ
ค่ะ
เดียวกัน แล้วก็ค่อยทา เรียกได้ว่าเป็นการ add value เพิ่ม
อ
โหเพิ่มของ
ืม
คุณค่าเพิ่มเข้าไปอีกได้เลย
เพิ่มเลยนะเนี่ยอืม
ค่ะใช้ได้ตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
หมายความว่า
ใช่ค่ะ
จอนตอนเช้าตอนเย็นได้หมด
เช้าตอนเย็น
อ่าถ้าเป็นครีมของ astaxanthin แนะนำให้ใช้เป็นตอนกลางคืน แต่คอลลาเจน
อ่า
powder ต้องดูก่อนว่าตอนเช้าคุณใช้ครีมเนื้อไหนถ้าใช้
อ่า
อืม
เนื้อเบาๆบางทีอาจจะผสมได้ไม่ดีก็ไปใช้ตอนกลางคืนแทนแบบนี้ก็ได
อ๋
อ๋อเหมาะ
้
อแล้วแต่เราเลือก
กับเนื้อหนัก
ใช
ได้
ๆอืม
่ค่ะ
ค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เอา Face Contour จุ่มคอลลาเจน powder ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นผงๆค่ะ
ต้องเออ เออ คอลลาเจน powder ต้องผสมอยู่ในครีมนะคะอ่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ครีมที่เราแนะนำก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็น
อืมข้างหน้า
อ่าวิตาซูเปอร์วิตามิน E ค่ะ
ตัวนั้น
ด้านนี้เลย
ตัว
เลย
ไหมคะ
นี้อ่าหลายคนได้ยินคำว่าวิตามิน E มาเยอะแล้วว่าแน่นอนดีแต่ผิว
ค่ะ
ผิวชุ่ม
อืม
แต่ว่าวิตามินเนี้ยเป็นวิตามินที่เรียกว่าสูตรโครงสร้างพิเศษ
ชื้น
อืม
อืม
ที่มีประสิทธิภาพดีกว่าวิตามินสูตรอื่นๆเนี่ยมากกว่า สี่สิบถึงหกสิบ เท่า
อืม
เรียกได้ว่าได้ปรับสูตรโครงสร้างแล้ว
โอ้
อืม
ตัวนี้เน้นในการให้ความชุ่มชื้นของผิว เนื้อเขาจะเป็นเนื้อโลชั่นที่บางเบาแต่ว่าเขาเรียกอะไรไม่เหนอะหน้าแต่ว่ายังคงความชุ่มชื้นให้ผิวได้
อืม ค่ะ
ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยตัวนี้ไม่ต้อง
สภาพผิวเลยน
เออ
กลัวเหนอะหน้า
ะ
work มากใช้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนตอน
ค่ะ
กลาง
กลางคืนถูกไหมตัวนี้
ใช่ ค่ะตัวนี้ค่ะต่อมาค่ะเป็น
ค่ะ
Renewal อี คิว เท็น ค่ะตัวนี้เป็น
อืม
Night Cream
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าเขามีสารสำคัญของวิตามิน A วิตามิน A เขาจะโดนแสงแดดไม่ค่อยได้ก็คือ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
แนะนำให้ใช้เป็นตอนกลางคืนแล้วก็
ค่ะ
อืม
สารสำคัญก็คือโคเอนไซม์ คิว เท็น
ค่ะ
ซึ่งโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเขาเป็นตัวเหมือนให้พลังงานแก่เซลล์ค่ะนึกถึง
ค่ะ
อืม
อืม
โทรศัพท์มือถือที่มีแบตเตอรี่
อืม
อ่าเขาก็ต้องชาร์จแบตเข้าเวลาแบตหมดตัวโคเอนไซม์
อืม
คิว เท็น เนี่ยค่ะก็คือเป็นเหมือนกระแสไฟฟ้า
ค่ะ อืม
ที่ส่งให้ไมโตคอนเดรียหรือถ่านเนี่ยภายในโทรศัพท์หรือไมโตคอนเดรียเหมือนถ่านภายใน
อื้อฮือ
ในเซลล์
เซลล์ทำให้เซลล์เนี่ยเหมือนใหม่อยู่เสมออะชาร์จแบต
ค่ะ
ชาร์จแบตให้เซลล์อยู่เสมออ่า
เต็ม ใช่
ค่ะ
ค่ะทำให้เซลล์เนี่ยกระปรี้กระเปร่าเหมือนเด็กอยู่ตลอดเวลาค่ะตัวนี้เรียกว่าค่อนข้างดีมากๆค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ จริงๆใช้สลับกันก็ได้นะ
โอ้ กำลังจะพูดเลยมันเยอะมาก
ได้เลยค่ะ
เออคราวนี้เนี่ยมดพี่เห็นว่า
อืม
ค่ะ
ครีมแต่ละตัวหรือว่ามอยเจอไรเซอร์แต่ละตัวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีความเข้มข้นแล้วก็
อืม
ค่ะ
ให้ประสิทธิภาพที่ดีต่อหน้าเรา
อืม
มันไม่ทำปฏิกิริยากับ Face Contour ใช่ไหม
อ่าไม่ทำแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ที่บอกแล้วเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทางการแพทย์เพราะ
ค่ะ
เออ
ฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับพวกเครื่องมือแพทย์ห้ามมีปฏิกิริยาอยู่แล้วใช่เกรดเดียวกันก็ไม่ไม่ต้อง
อืม
ไม่เป็นไร
กังวลค่ะไม่เปลี่ยนสีไม่อะไรทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ละลายที่หน้าเราหรือ
ค่ะ
โอ้โฮ
กลายเป็นตัวอื่นไป
เออ
ไม่ ไม่ขนาด
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย Face Contour Applicator ถ้าใช้ร่วมกับครีมเหล่านี้เนี่ย เราสามารถบอกได้ไหมคะว่าใช้ได้นานแค่ไหนถึงจะเห็น
ค่ะ
ถึงจะเห็นผล
ผล
อืมจริงๆสักถ้าประสิทธิภาพของครีมเดี่ยวๆนะหนึ่งถึงสองเดือนก็จะเห็นผลแล้วจริงๆ
ค่ะ
อืม
ครั้งแรกก็รู้สึกแล้วว่าผิวว่าชุ่มชื้นขึ้นแล้วยิ่งใช้กับตัวเนี้ยจริงๆว่าเร็วกว่านั้น
อืม อืม
ตอนแรกสองเดือนอาจจะแบบ
อ๋อ มันยิ่งไปเสริมไง
ค่ะ
สักเดือนนึงก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกได้แล้วแต่แต่ละคนแล้วแต่ความขยันในการใช้ความสม่ำเสมออันนี้จุดสำคัญเลย
กำลังจะบอก ความสม่ำเสมอนี่สำคัญมาก
บางคนซื้อมาครั้งแรกเห่อะมากค่ะใช้เช้าใช้เย็นสักพักค่ะเริ่มขี้เกียจไปทำงานสาย
อืม มันเยอะ โอ้
อันเนี้ยส่วนใหญ่เป็นข้อข้อเขาเรียกว่าข้อเสียของคนที่แบบว่า
ๆค่ะ
อืม
ไม่สม่ำเสมอใช
ค่ะ
ค่ะ
่
จุดที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราใช้ครีมร่วมกับ Face Contour เนี่ยนะคะ
อื ม
ต้องต้องใช้ในปริมาณที่
เหมาะสมด้วย
ที่เหมาะสมเหมือนกันนะ
ไม่ใช่เยอะเกินไป
ค่ะ
ไม่หรือไม่น้อยเกินไปมันฝืดกลาย
อืม
ใช่
เป็นหน้าเหี่ยวกว่าเดิมนะ
จริง ๆ
ดึง
น้อง
ไปขูดกับหน้
หน้าปึ๊ก
เพราะว่าดึงหน้า
า เอ
<laughs> ค่ะ
ไงคือต้องใช้ในปริมาณที่มันโอเค
อ
เราสามารถเกลี่ยวนตามวิธีการที่น้องชิงชิงสอนไป
ไหลลื่น
ใช่และที่
ได้
ค่ะ
สำคัญ ทำได้ด้วยตัวเองทุกวันเช้าเย็นที่บ้านได้เลย
เออ
ไม่ต้องออกไปข้างนอกให้คนอื่นทำให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจ่ายแค่ครั้งเดียวจบแถมถึง
ค่ะ
ได้ตลอด
ลูกถึงหลานด้วย
เออยังไงก็ไม่พัง
เออใช้ได้หลายคนเลย
ค่ะ
ตัวนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะน้องจริงๆนะคะให้ความรู้ค่ะเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จะช่วยดูแลเรื่องริ้วรอยบนใบหน้านะคะแล้วก็เกี่ยวกับมอยเจอไรเซอร์หรือว่าผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Giffarine ค่ะทั้งที่เป็นในรูปแบบของครีมแล้วก็เป็นรูปแบบของผงที่จะสามารถเติมเขาเรียกว่าเติมคุณค่าเข้าไปได้เรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณจิตรานุช
อืม เติมถูกต้องเลย
ลีวัชรารุ่งเจริญค่ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะพี่ชิงชิ
สวัสดีค่
ะ
ง
ะ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมรายการสดหรือรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม ค่ะ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์เป็นแฟนกันใน Facebook ได้เลยนะคะตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ